หากใครคิดกำลังจะเติม Robux อยู่ เรามีร้านมาแนะนำ ร้านบับเบิ้ลช็อป ร้านรับเติม gamepass และขายไก่ตันที่มีบริการที่ดีที่สุด ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติม gamepass rate สิบสาม เติมไวไม่ต้องรอนานเป็นชั่วโมง มีขาย ไอ ดี Roblox ไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท มีเติม Robux โปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดร้อย Robux สั่งซื้อได้ทั้งทางเว็บหรือทักหาเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Project Slayers ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะ วันนี้พี่จะมาแจกโค้ดใหม่นะครับของอา map Project Slayers นะทุกคนเป็นเป็นโค้ดใหม่โค้ดสุ่ม spin แล้วก็หมุนกงล้อนะครับทุกคนมาทุกคนมาครับเดี๋ยวจะมาแจกเลยนะไม่อยากแบบอ่าพูดมากให้เสียเวลานะทุกคนให้ทุกคนกดตัว M เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดใส่โค้ดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับของอ่า map Project Slayers นะครับแล้วก็กดส่งรหัสไปปุ๊บ นี่ครับเราก็จะได้อู้ได้อันนี้เลยโหสุ่มไอ้ spin ห้าสิบครั้งเลยโหโหแล้วก็หมุนกงล้ออีกสองครั้งหรือเปล่าวิแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเฮ้ยได้โคตรเยอะทุกคนเฮ้ย เยอะจริงนะเนี่ย มาครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการอยู่หน้าแรกเลยแล้วนะครับทุกคนเราจะมาดูนะว่าเราจะได้กี่อันเฮ้ยจริงๆด้วยเราได้นั้นประมาณสามอันหรือเปล่า ว่าอันนี้มันบวกกันกับอีกสองอันนะวันละสองครั้งนะโอ้โห โคตรเกลืออันนี้หมุนฟรีได้ห้าครั้งอ่ะหุยแต่ว่ามันเกลือจริงนะไอเนี่ยเฮ้ยได้เลยเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหสองครั้งเหรอ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะน่าจะใช่นะนั้นอ่ะ เฮ้ยได้ว่ะ เอ้ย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 โอ้เกลือนะทุกคนอันนี้มันเป็นอ่ากงล้อเกลือนะทุกคนโอ้โหมันเกลือจริงนะเนี่ย โอ้โคตรเกลือแล้วเราก็หมุนเลยนะครับปุ๊บปุ๊บอันนี้ขอให้ไม่เกลือขอให้ไม่เกลือขอให้ไม่อ๋อมันเกลือทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวจะไปดูอีกอันนะทุกคนเราจะได้กี่อันนะอุ้ยหนึ่งร้อยเลยโห เฮ้ย เยอะเกินปุยมุย มันได้หนึ่งร้อยเลยอ่ะทุกคน เกินมันสุ่มได้หนึ่งร้อยครั้งเลยโหหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยเกินนะทุกคนถือว่าได้เยอะนะถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะนะทุกคนเออมาครับทุกคนเดี๋ยวจะมาสุ่มใหม่นะครับทุกคนจะมาแก้มือนะ <laughs> พี่ขอเอาไอ้เนี่ยไอ้สองอันเนี่ย Supreme กับตำนานในหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะมาแก้มือนะทุกคนดูดิมันสุ่มได้ทั้งหนึ่งร้อยครั้งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนพี่สุ่มมาเว้ยจากร้อยกว่าอันน่ะจะเหลือแปดสิบอันแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ดีๆเลยอ่ะ Supreme มาก็ได้ไม่งั้นก็อ่าไอ้ตำนานหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ได้เลยเนี่ย โคโอ้ได้อันเดิม โอ้โหโคโจยังดีกว่าไอ้อันนี้อีกนะครับทุกคนไอ้โคโจอ่ะอุ้ยขอตำนานหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ก็ Supreme ก็ได้ไอ้คามาโดะไอ้ตระกูลคามาโดะอ่ะถ้าได้นี่น่าจะแบบดีเลยนะครับทุกคนแต่มันไม่ได้อ่ะมันออกยากขนาดนั้นเลยโอ้เฮ้ยทุกคนพี่ได้อะไรเนี่ยโอ้เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ยตระกูลนี้อีกแล้วอยากได้ อันเนี้ยคามาโดะคามาโดะก็ได้เนี่ย คามาโดมาคามาโดมา Supreme เนี่ยไอศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย มาเหอะขอร้องล่ะจนเหลือ spin เนี่ยเจ็ดสิบ spin เนี่ยสุ่มได้เจ็ดสิบครั้งเนี่ยโอ้โหทุกคนพี่ได้ตำนานหนึ่งเปอร์เซ็นต์ว่ะโอ้โห โอ้แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีอยู่นะเดี๋ยวขอเก็บ spin แบบไว้สักร้อยสองร้อยหรือเปล่าถึงจะสุ่มไอ้เนี่ยไอ้คามาโดเนี่ยโอ้โหมันไม่ออกเลยเนี่ยออกแต่ไอ้เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ก็ดีนะแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่พี่อยากได้ไอ Supreme ไอตระกูลคามาโดเนี่ยถือว่าแบบ โอ้มันไม่ออกสักทีอะทุกคน เอานะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย